โอ้แผ่นดินถล่มแล้ว
นะครับ ข้างหลังนี้นะครับก็เป็น พื้นที่ดินที่สไลด์ลงมานะครับ ที่อำเภอนพพิตำ ครับเราจะเห็นได้ว่ามีหิน
มีระเบิดอยู่ข้างหลัง
มีหิน มีหินสไลด์ลงมาเยอะแยะเลยนะครับ
ถือ ถ่ายถ่ายรูป
ใช่แล้ว
คือบริเวณรอบๆเนี้ย ลองหันไปดูรอบๆเป็นบริเวณที่ดินถล่มลงมา ทั้งนั้นเลย แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าดินสไลด์ หมายถึงสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆดินแย่
หรือว่า ดินแย่ ดินแย่
เข้าสู่ช่วง International News
อาจารย์
This is อุนจีอุนจี
อาจารย์ ไม่เอานะ
อี
ไม่เห็น
ไม่ติดไม่ติดรองเท้า ไม่มีน้ำไหลผ่านด้วย
อุนจี เข้าสู่ช่วงเหยียบอุนจี
International News แล้วก็เหยียบอุนจิเลย สุดยอดจริง
แล้วถ้าซูมมา กดแล้ว
ต้นไม้ต้นนี้ โอ้โห เฮ้ยมันไหลลงมาเหรอครับ
หนึ่งสองสาม
มันล้มจากตรงนู้นน่ะใช่ไหมอ่ะ ไหลบนเขาลงมา แล้วมันไหลลงมาได้ไงลากมันอยู่ตรงนั้น
แล้วก็กดใหม่ใช่ไหม
ไม่มันน้ำมันเทซัดลงมา
อ่า
มันแรงนะ
โอ้
แต่ว่าบ้านตรงนี้รอดนะไม่น่าเชื่อ
แต่ว่าอยู่ในบ้านก่อนตอนแขวงแน่เลย
บ้านรอดอ่ะ ถือว่าโชคดีมาก
ถ่ายด้วย โอ้ย อาจารย์ฟัง เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ปิดสิ
เออ
ถ่ายด้วยสิ
ผมยกเรายังซูมไม่ใกล้เดียว
ไม่สาซูมเลย
ซูมนิดเดียว ถ่ายไปไหม
นะ
ถ่ายไปไหม
ไม่ต้อง
ถ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวดู
ถ่ายองค์บอลกัน
อ๋อเราซูมต่อจากเบิร์ดนะ
อ๋อ
เบิร์ดเธอแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายมั้ง
หนึ่งสองสาม ของเรามันถ้าแสงมี
ถ่ายให้มั้งโอ้ยจม
แสงมีมันจะชัดถ้าแสงไม่มีมันไม่ชัดเลย
จากตรงนี้น้ำ
อ๋อ
พี่น้องกลับใช่ไหม กลับไหม
หนึ่ง สอง
ขอจานอัดวิดีโออยู่ถ่ายไม่ได้
โอเค
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
กัน หนึ่งสอง
นี่น้ำในเขายังไหลอยู่เหรอหรือน้ำประปา น้ำประปาน้ำในเขายังไหลอยู่ จากท่อน้ำท่อนี่ก็มาจากเขาอ่ะอาจารย์ หรือเปล่า
เอากล่องลังมาให้พี่ละกล่องมา
เออหยกลองสไลด์มาให้
กล่องลังแล้วก็ใส่ลงมา นั่งบนกล่องลัง